เพราะว่าเวลาไปทำงานหน้างานมันจะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมเดี๋ยวเวลาเฮ้ยเรียน ไปหน้างานมันเป็นอย่างนี้หรอ เวลาเรียน ถ้าไปหน้างาน
ลม ลมมันแรง
ไม่ล้มหรอก ไม่ล้มมันไม่เป่าแรงขนาดนั้น
ฮัลโหลพี่วันเจอไหม
เชื่อปาก
ถ้ามันเบาไปเพิ่มแก๊สก่อน เพิ่มแก๊สก่อน ถ้าเราจะเพิ่มแก๊ส แล้วเพิ่มลม
อ๋อเพิ่มลมด้วยแก๊สมันก็จะหดลงมาเยอะ
ดูเปลวไฟชั้นในดิ ชั้นในดิเราแค่ไหน ถ้ามันเบาไป เพิ่ม
ลดลงมาลง
ถ้ามันแรงไปอ่ะ ถ้ามันแรงไปทำกลับกัน เบาลงก่อน เบา แรงไปก็เบาลงก่อน โอเค เวลาปิด แก๊สก่อนก็ได้ ปิดแก๊สก่อนเพื่ออะไร ให้ลมเนี่ยมันไล่แก๊สออกไป ก็ได้ แล้วแต่ บางตำราเขาก็บอกว่าให้ปิด แก๊สก่อนก็ได้ ตรงนี้ของเราไม่มีการย้อน ถ้ามีการย้อนจะปิดยังไงก็ได้ ถูกไหมเวลาเปิดแก๊ส ลมแก๊สลมเปิดแก๊สก่อน จุดไฟ เวลาจุดอ่ะอย่าให้มันหันเข้ามาอย่างนี้ ถ้าเราเปิดแก๊สมาก มันจะพุ่งออกมาได้เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัย เพิ่มแก๊สให้ได้ประมาณ1ไม้บรรทัดคือ30 เซน หรือว่าเปลวไฟอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าแก๊สมากไปแล้วว่ามันจะหลุดแล้ว ถ้าเราสูบมากไป เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
อ๋อหลุด
เนี่ย จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
ส่วนมากมันจะหลุด เราต้องลดลงมา
ใช่
ลดลงมาอีก
ประมาณ นี้ มันลง พอได้เสร็จเพิ่ม แก๊ส เวลาปิดไม่ต้องปิดกดแรงมันแค่ชนปึ๊บชนปึ๊บจากนั้นผ่าน เปิด สักนิดนึงนั่นก็ ได้ แล้วก็จุด ใช้แก๊สก็ได้
ตัดไฟนี้ใช่ไหมที่เอาไปใช้ตัดเหล็ก อันนี้แบบนี้ป่ะ
ใช่ตัดใหญ่ ตัดเหล็กก็ใช้หัวหน่อย เพิ่มแก๊สให้ได้
หนึ่งไม้บรรทัด
ตามเปลวที่เรา
หนึ่งไม้บรรทัด หนึ่งไม้บรรทัด
หนึ่งบรรทัดอย่างเงี้ย
ไม้โปใช่ไหมไม้โป
หนึ่งบรรทัด30 มิล
รู้จักไม้โปไหม
ตัวเซนเตอร์
ไม่ใช่
ไมโปรที่
ไม่
เด็กเด็ก
เออไม้โป
ไทยพวกไทยวิใช้กันในพวกนี้เหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะเคยใช้ไม้โปไหม
ก็ประมาณนี้
เออ6 นิ้วไง
ได้เสร็จแล้วก็เพิ่ม
ทำไมพูดมันจะยาวเลย
เราจะลอง
เอาลองเลยลองเลย เราจะได้ไม่กลัวไงเวลาเราไปทำจริง
ลองอยู่เนี่ยมีคนหาไปส่งเยอะ ถ้าลองคนเดียวไม่มีคนช่วย ปล่อยแก๊ส ก็ประมาณสัก
ได้ไปแช็คขาย
หนึ่ง